ค่ะนี่นะคะท่านชมวันนี้ก็ กำลังจัดเตรียมของเซ่นไหว้ขอโชคขอลาภกับพระพุทธรูปองค์ดำนะคะ ท่านชมวันนี้ก็มีขันห้าขันแปดมาขอนะคะ แล้วก็จะมีการจุดธูปเสี่ยงทายด้วยนะคะ เพราะว่าธูปเสี่ยงทายก็เคยให้โชคมาแล้วหลายต่อหลายงวดนะคะ ท่านชมก็ เดี๋ยวเราไปไหว้พร้อมกันเลยนะคะ ท่านชมก็ ทางบ้านที่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับแอดกันนะคะ
จุดธูป แสดงว่าต้องได้จุดเทียนใหม่ ว่ารู้สึกว่าจะต้องจุดเทียนใหม่หมดเลย
โอ้ย
ร้อนร้อนบอกว่าร้อน
ร้อน จุดเทียนก่อน
เนาะคุณแม่ให้มาก็เลยเยอะเลย
ไม่ตามไม่ตามอ๋อ ท่านจะให้ล่างบน โอเคโอเคเดี๋ยวจะพูดต่อ ถ้ายังไม่ไหม้ดี เดี๋ยวผมบอก
สาธุสาธุสาธุหลวงปู่ ขอให้คุณลูกทั้งสี่คนนี้ ได้ตัวเลขได้ตัวโชคตัวลาภ ได้เลข3ตัวหรือ2ตัวตรงๆแล้วแต่ท่านจะเมตตาสงสารให้ พวกลูกทุกคนได้ตัวเลข ที่จะออกวันที่ 16 มิถุนายนนี้ไปฝาก แฟนคลับด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
เราพระไตรนี่เนาะ ปักธูปก่อนแล้วก็บูชาพระรัตนตรัยขอขมานิดนึง ปักก่อน
นะคะ
ยังไม่ลงไม่หมดนะ คุณแม่
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร อรหัง
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
วันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมัทเมพันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังตาทพังสาธุ สาธุอนุโมทามิ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตาวิคีตจิตาปริตังพนันตุสักขิกาเมจเรจรูเปคิริสิขรตาเตจันทนิเควิมาเนทีเปรัตเทจะทเมตรุวนาคาเลเคหวัตุมิเคเตภูมาจยันตุเทวาชละธนาวิสเมยกคันทัพพนาคาทิทันตาสันติกิระยังมุนิวะเราจนังสาทบูเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตา สาธุสาธุด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีลูกหลานขอขมา อโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้ามาวันนี้นะครับทางช่องขุมทรัพย์พญานาคพิพันธ์ channel แล้วก็
สาวดำพารวย channel นะคะ เย็นจิตพอดี channel นะคะสาวดำพารวยดำมหาเสน่ห์ channel แล้วพร้อมทั้งลูก
จ้ะแล้วก็ละออง channel ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ช่องมณี channel ด้วยค่ะ
ครับมาไม่ได้มาลบหลู่มาเพื่อขอตัวเลข
ขอโชคขอลาภ
ขอ
ขอโชค
กับ
โชคขอลาภนะครับ
ขอลาภ
ก็คือตัวเลข3ตัวกับ2 ตัว
สองตัวสามตัวไปฝาก
ก็
FC ด้วยเจ้าค่ะ
ครับโดยพระพุทธธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณ
ครูบาอาจารย์เทพวา
เทพเทวาและครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ลูกหลานขอขมา แล้วก็ประทานพรในโชคลาภนะครับแม้นยังไงแล้วก็ขอโชคลาภให้ออกมา
ธูปเสียงทายเนาะ
ในธูปเสียงทายนะครับ
จ้ะ
ธูปเสียงทายมีนะครับ
ขอแม่นๆค่ะ
ขอแม่นๆไปฝาก FC นะครับที่ชม
จ้ะ
ขอ
อยู่เนาะ
ขอให้ได้โปรดได้พาพวกลูกด้วยเถิน
สาธุสาธุ
ช่องกำลังลำบากกรากกรรมก็พวกลูกก็มาขอโชคขอลาภขอให้ท่านเมตตาสงสารแล้วแต่ท่านจะเมตตาให้เลขตัวไหนที่มันออกนะคะ
ครับ เลขไหนจะออกนะเดี๋ยวให้พี่เย็นจิตจุดนะฮะ
จ้ะ
เพื่อเกียรติถวาย ครับ ตักไว้
ไปเช็คเยอะจัง
จ้ะ
นี่นะคะท่าน
เนาะ
เปลี่ยนเสาให้ท่านทั้งสี่เสา
ผู้ชม
เปลี่ยนเสาปูนเลย
เลยนะ
เป็น
ทั้งสี่
อ๋อ
เสาปูน
เสา
เปลี่ยนเสาปูนให้ทั้งสี่เสา
เสาปูนมุงกระเบื้องเลย
จะเปลี่ยนเป็นเสา
มุงกระเบื้องเนาะ
จ้ะ
ปูนสี่เสาแล้วมุงกระเบื้องด้วยแล้วก็มาร้องเพลงฉลองให้ท่านฟังด้วย
ค่ะเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ จ้า
จ้ะ
นะ
รถดนตรีที่เขาว่าใดบ่
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูอีกรอบนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
เดี๋ยวนี้ง่ายๆค่ะถือแผ่นซีดีกับเครื่อง กับไอ้กระเป๋าหิ้วนั้นมาก็ได้แล้ว
จุดธูปเสี่ยงทายก็เคยให้โชคแม่นมาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ
อยากฟังกลองเลยบ่นึกคือมันผ่านเลยว่าฮู้
เนี่ยนะคะก็ส่องไปด้วยกันนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้าน จะมองเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะ แต่ว่าคุณใช่เนาะคุณแม่เนาะ
อ้ายหนูก็ จะเคยเห็น
ไอ้คุณแม่ดูคุณแม่มองมาก็เห็นเลยนะในดูคุณ
เออเราเคยเห็นตลอดอยู่แล้ว
ซื้อว่าพร้อม
แม่ถ่าย
จ้ะ
ไปวัด
สามตัวก็
อ่า
ก็ไปมันก็ไป
คุณแม่มองมาก็เห็นเลยค่ะเป็น
7726 เนาะ
ถ้าบอกคือถ้าอ่าน
726 เดี๋ยวพวกลูกดูกันตั้งนานไม่เห็น
อ๋อ
ถ้าบอกชื่อจะคงจะได้ยิน
ใช่ไหมเนี่ย
ก็เห็นแต่สองตัวค่ะคุณแม่
เคย
726ค่ะท่านผู้ชม
ชัดเจน
อ๋อ
แต่จะได้
ตั้ง
726ค่ะ
อ๋อ
ผู้อดีตผู้จัดการ
ค่ะ
เนี่ยนะคะท่านชมดูไปดูมาก็เห็น
ของสุนารีโคตร เป็นแหลม
เลขสามตัวนะคะก็คือ 726นะคะท่านชมก็
ได้แหลม โคราช
ลองนำไปพิจารณาดูนะคะท่านชมเพราะว่า
อดีตผู้จัดการไอ้ยายแหลมไอ้สุนารีโคราช
เมื่อกี้ก็ได้พากัน ขอแล้วก็ เซ่นไหว้ขอโชคขอลาภนะคะ
ไปอยู่ วงพุ่นติค่ะ
โอ้ยสมัยเป็นวัยรุ่นด้วยกันน่ะเนาะตอนเขาสมัยตอนที่เขา
จาก ขันห้าขันแปดนะคะท่านชมก็เพื่อ
เขากำลังดังดี
ขอโชคไปฝาก FC ทุกท่านนะคะก็
ไม่ตอนประกวดร้องเพลงกับจำปาทองสมัยตอนนั้น
จากธูปเสี่ยงทายก็ได้
อ๋อ
มันนานแล้ว
จ้าประกวดจำปาทองเนาะ
726 นะคะท่านชม
มันนานแล้ว
จ้ะนานแล้วเลยเย็นจิตก็
เออ
ประกวดกับ
นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะส่องใกล้ๆให้ท่านชมดูนะคะ
ก็ช่วงเย็นจิตกับเขาประกวดกับยายอะไรที่ ดังๆอยู่ชัยภูมิเนาะ
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชค
อ๋อแม่วันธนาเหรอ
นั่นน่ะ
ดีนะคะค่ะโชคดี
แม่วันธนา
วัฒนา
ค่ะ
เออ
จ้ะ
ก็ยังอยู่ไหมหรือว่าไปแล้ววัน
ยัง
ยังบอก
แต่ไม่ได้เห็นเพราะเย็นจิตอยู่ใต้นะคะ
นะเออใช่ตอนเขาไปแต่ดังอยู่ใต้เลย
จ้ะก็ไปร้องเพลงใต้
ตาเปล่าก็เห็นชัดแล้วเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมคุณแม่เห็นไหม
ฝั่งนี้มองไม่เห็นเลยคุณแม่
เห็นค่ะ
สามเลยคุณแม่
อ๋อ
หนูเห็นค่ะคุณ
335
เห็น
แม่
ค่ะ
สามตัว 335ใช่
สามสามห้า
จ้านี่
ไหมคะ
ใช่ค่ะชัดเจนมาก
ค่ะสามนี่
อ๋อ
สามนี่ก็สามนี่ก็ห้าจ้ะ
แต่ว่าฝั่งนี้มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็น
ลูกต้องมาฝั่ง
เนาะ
นะมานั่งฝั่งนี้ค่ะ
นี้ลูกมา ฝั่งนี้
อ๋อ
มาให้
ฝั่งนี้ถึงจะเห็น
คุณแม่ถอยออกไปก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยววางนั่นท่านหน่อยเนาะสาธุวางปัจจัยให้ท่านหน่อยเด้อ
จ้ะ อ๋อค่ะ
ซื้อท่านซื้อ
เนี่ยนะคะท่านชมเดี๋ยวเราไปส่องตรงที่ว่า
เดี๋ยว พอก่อนเนาะ
มาแต่ไสมาแต่เนาะ
คุณแม่มองเห็นตัวเลขสามตัวนะคะท่านชมคะ
มาแต่ไสจ้ะ อ๋อมาหาเห็ด
335
ตรงไหนแล้ว 335
ค่ะมาแต่ไสจ้ะ มาหาเห็ด
คุณแม่เห็นจุดไหนแล้วคะ
มาหา
โชคลาภก็มาจ้ะ
ยางอยู่มาเที่ยวป่าเที่ยวหยังไป
จ้ามาหาโชคลาภจ้ะมา
เป็น
335โอ้นี่
335เห็นจุดไหนมาชี้บอกหน่อยเด้อ
อ๋อจุดนี้ค่ะ
ชี้บอกท่านผู้ชมหน่อยเด้อ
จุดไหนเนาะเมื่อกี้เนาะ
จุดนี้ไหม
โทรขยับไปไหม
จุดนี้ไหม จุดนี้ไหม
ไหน
ตังเหรียญบางชัดหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จุดนี้ไหม
ใช่
335ใช่ไหม
นี่
ไม่ใช่ขึ้นข้างบน
ไม่ลูกไม่ลูก
ไหว้ขอพรท่านครับจุดธูปได้เลยครับ
อ๋อ
จุดธูปเก้า
นี่ใช่ไหม
ค่ะ
ต้องการอะไรก็ได้ดังใจปรารถนาจริงนะฮะ
335 โอ้ 335 ตรงนี้ไหม
ไม่ ขึ้นข้างบนลูก
ครับ
นี่
อ่ะ
โอ้สาธุ
ลูกนี่ 335นี่ลูก
อ๋อห้าอยู่ข้างบน
จ้า
โอ
เพิ่นว่าเปลี่ยน
335 จ้า
้
เสาอันตัวนี้แล้วผมบ่ทันเปลี่ยนอยู่
ยังไม่ได้เปลี่ยน
ท่านได้เปลี่ยนค่ะ
ค่ะนี่นะคะท่านชมตรงจุดนี้คุณแม่เย็นจิตก็มองเห็นเป็น335 นะคะท่านชม
ไหนอันเย็นจิต พรทวี นี่บ่
สวัสดีจ้า
สาวดำพารวยนะคะ
เอาสวัสดีครับ นักร้องตัวนี้
ก็ให้ท่านผู้ชม
ผู้จักตัวนี้บ่ครับ
ทางบ้านก็ส่องไปกับ
นี่
คุณแม่กันนะคะ ว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเหมือนกับคุณแม่ไหมคะ
ก็มาไกล ได้ข่าวดี
ก็ไป
ก็ส่องไปด้วยกันนะคะท่านชม
ค่ะ ก็ไปทั่วประเทศเลยค่ะ จ้า ถ้ากันมาแต่ไหนคะ
อยู่นี้ช่องจอมเนี่ย
อยู่ผมอยู่ช่องจอมอยู่
อ๋อที่ตรงจอเนาะ
ค่ะเดี๋ยวแอดจะส่องไป ให้ท่านผู้ชมส่องไปกับแอดนะคะส่องไปเรื่อยๆนะคะท่านชม
เออ ได้ไปล่ะ
เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านชม
ก็เห็นที่รอยพระพุทธบาท 335ค่ะ
ตรงฤาษีตรงนั้นครับแม่นเด้องวดที่แล้วไอ้ตรงที่โค้งขึ้นมาน่ะ
เออ
อ๋อต้องฤาษีที่อยู่กับ
งวดที่แล้วน่ะ085เนาะกำนันเนาะ
แสดงว่าได้ดูคลิปเหมือนกันใช่ไหมคะ
ฮะ
ดูคลิปบ่
เออพวกผมมาบ่อยขึ้นมาบ่อยแล้วที่
อ๋อมาดูเอง
ไปเห็นไอ้ตรงฤาษีน่ะ
แต่ค่ะพี่น้องจ๋านี่ก็
มันออก095
ได้ตัวเดียวกันกับของหนูเลย
เป็นงวดที่ใดอ่ะ
ยังไม่ได้ดูเนาะ
นี่นะคะ ท่านผู้ชมก็ส่องไปกับแอดนะคะ ว่าจะเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ท่านผู้ชม
ขาวจอดอยู่ถึง
จ้าแม่นจ้ะ
งวดที่แล้วก็ให้อะไรไป
งวดที่แล้วบอกตรงนี้ก็ให้แม่นนะคะ จากธูปเสี่ยงทาย
อ๋อ
ค่ะงวด446
งวดก่อนก็446เนาะ
ค่ะ
นะ
เต็มเต็มๆเลยค่ะ
เขาแสดงมาเอาบ่อย
ก็น่าจะมาทุกงวดแล้วมั้ง
เอาคุณแม่
คนนี่ก็อยู่ใกล้ๆจ้ะ
คุณแม่ไม่เคยมาค่ะ
ยังไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกแต่เนี่ยน้อง
เพราะว่าหนูอยู่ขยองนี่เอง
อ๋ออยู่ขยอง
นี่นะคะ ตรงจุดนี้แอดก็มองเห็นเป็นเลข6นะคะ ท่านผู้ชมคะ
หนูเหรอหนูอยู่ขยองจ้ะ
5กับ6ค่ะท่านผู้ชม เห็นเป็นสองตัวค่ะท่านผู้ชมคะก็ส่องไปกับแอดนะคะ ว่าจะเห็นเป็นตัวไหนกันนะคะ
อ๋อวัดที่ไอ้ที่มีวัดที่เอาเรือขึ้นใช่ไหมเออนั่นแหละ
ค่ะหนูก็ประจำอยู่นั่นแหละจ้ะ
เราพา
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ
ทุกคนก็มีพระพุทธรูป
จ้ะนี่จ้ะ